เบี้ยแก้ลูกนี้เป็นเบี้ยแก้ถักเชือก หลากสี หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้วยุคปลาย เป็นเบี้ยแบบถักเปิดหลัง ถ้าดูองค์ลักษณะภายนอกนะ ดูรวมๆ เป็นเบี้ยแก้ที่ดูดี ดูแท้ ลายถักละเอียดห่วงสแตนเลสนะ ทรงเบี้ยดูดีน้ำหนักประหลอดดี ส่วนตัวผมเองก็ดูว่ามันแท้นะ ข้างในน่าจะเป็นเบี้ยแก้ ชนิดไร้ตะเข็บ หลวงปู่เจือ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูว่าข้างในเป็นแบบไหน ของแท้เป็นยังไง ไปดูกัน ก็คลิปนี้ก็จะมีการใช้พวกมีดคัตเตอร์ มีกรรไกรอะไรเงี้ยนะ ถ้าทางบ้านดูแล้วจะเอาไปทำตามก็ระมัดระวังมือด้วย อันนี้ต้องประณีตหน่อยนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเข้าเนื้อไปโดนตะกั่วที่หุ้มข้างใน เดี๋ยวมันจะหมดความสวยงามอะไรเงี้ยนะ ก็ค่อยๆ ผมจะเริ่มที่กรีดตรงข้างห่วงนี้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะแข็งแรงหน่อย มันมีห่วง ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน มีดคัตเตอร์เปลี่ยนใบใหม่เลยนะ ใหม่เลย จะได้คมๆ นี่ นี่ ห่วงออกมาแล้ว ห่วงสแตนเลส นี่ตัวเบี้ยแก้ นี่ก็เป็นเบี้ยหลวงปู่เจืออย่างที่บอกไว้ ลายจานหลวงปู่เจือนะ นี่ เบี้ยหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว นี่ลายจานหลวงปู่เจือ นี่ก็อักขระข้างๆ อาจจะเห็นจางๆ เงี้ยนะ นี่ สำหรับเบี้ยแก้เปิดหลังหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว ก็หลังจากล้างทำความสะอาดขัดพวกคราบออกมาแล้ว ก็จะได้เห็นลายจานชัดขึ้น ประมาณนี้สำหรับลายจานเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วลูกนี้ นี่ที่เพื่อนๆได้รับชม ลูกที่ผ่านั่นแหละ เอาไปล้างทำความสะอาดมา ได้มาประมาณนี้ นี่เห็นลายจานอะไรชัด ก็จบไปสำหรับคลิปนี้เบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว ไว้วันหน้าจะมาผ่าให้ดูใหม่นะ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ไปแล้ววันนี้